เอาละขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ และซึ่งในวันนี้ผมก็จะมา สอนทุกคนไต่แรงขึ้นฮิโรอิกแต้มสูงๆกันนะครับนะ ซึ่งแต้มผมตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ก็น่าจะใกล้ขึ้นสามดาวแล้วแหละคิดว่า อ่า สกิลตัวละครที่นำไปครับก็จะเป็น แม็กซิม เคนลี่ สกายเลอร์ และมิชานะครับ เป็นเวลเต็มทั้งหมดเลยนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นนกเวลตันเหมือนเดิมนะฮะ อ่า จะเป็นยังไงนั้นไปดูในเกมกันเลยครับผม อ่ะ มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วทุกคน เหมือนจะไม่ค่อยตึงนะ ยิงอะไรของผมมาเนี่ยเดี๋ยวนะทุกคน ผมทำให้มือมันร้อนๆก่อนนะ รู้สึกว่าแบบมือมันเย็นๆแข็งๆไงไม่รู้อะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาแล้ว ซึ่งบริเวณที่จะลงก็แบบต้องดูด้วยนะทุกคนแบบเนี่ยสามเมืองเนี่ยสามารถลงได้หมดนะครับ เพราะว่าแบบคนก็จะลงฝั่งนี้กันเยอะนะ เพราะว่าแบบมันอยู่ไกลจากเส้นเครื่องบินนะฮะก่อนจะลงก็ดูด้วยนะครับ ว่าคนลงทางไหนเยอะ คนลงทางไหนน้อยนะฮะโอเคทุกคน ผมเลือกที่จะลงขีดหิมะตกนะฮะ ของเยอะเมืองใหญ่ ศัตรูมีตามมาหนึ่งคนนะฮะถ้ามีปืนก็โอเค แต่เหมือนเขาจะไปก่อนผมแล้วอะผมต้องเปลี่ยนสถานที่ฟาร์มไหมเนี่ยโอเค น่าจะต้องเปลี่ยนแหละทุกคน เพราะว่าแบบก็ไม่ค่อยบวกต้นเกมอยู่แล้วไงกะว่าจะไปฟาร์ม โดนแย่งที่ฟาร์มซะงั้นเราไม่เป็นไรนะ ถ้าเรามีมอไซค์ทุกอย่างคือง่าย เซเยสเซเยสนะ โอเค จะมีเหรียญร้อยเดียวเองอะ ขออีกสักร้อยได้ไหม จะแลกไอวอล โอเค ดูเหมือนจะ ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ได้ไอวอลสองชุดเลยนะเนี่ย โอเค ได้เวลาเพ่นแล้วทุกคน ได้เวลาเพ่นกันแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถิด มันเก็บกระสุนอัตโนมัติแบบไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ โอเค เราต้องดูด้วยนะว่าเมืองที่เราฟาร์มอยู่เนี่ยมีคนมาฟาร์มหรือยังนะ เดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัวนะ ตอนเก็บของนี้ผมแนะนำให้ ตั้งไอวอลก่อนจะดีที่สุดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตาย แบบตายแบบวิบวับด้วยนะ ไม่ใช่ตายแบบธรรมดาด้วย โอ้โห ได้ชิปมาฟรีสองอันเลย โอเค ได้เกาะสามละ ใจชื้นขึ้นมาหน่อย มีพวก วี เอส เอ็ม สี่ อะไรอย่างนี้ให้ไหม ผมจำได้ว่า วิ่งผ่านมาก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอ็ม สี่ อ่ะ วูดเปเกอร์ อันนี้ เอส เค เอส ไม่ใช่ อยู่ในนี้ก็ไม่มี โอเค ได้ละ เราได้ตามเป้าหมายแล้วแหละทุกคน ไปกันเลยดีกว่า ภารกิจล้มเหลว ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอะไร อยู่แหละ ดูทุกคน เล่นโซโล่คือเล่นง่ายมากนะ ดูแป๊บเดียวแบบคนเหลือสิบสี่คนแล้วอะ คนยิงกันเร็วมาก อย่าเพิ่งยิงกันหมดล่ะ ปล่อยเหลือให้เราด้วยสิ อืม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  โอ้ ผมว่าน่าจะแบบยาหมดอะถ้าไม่ได้มอไซค์นะ ยาคงจะหมดอะ เรียบร้อยอะ ไหนใครยิงกันอยู่แถวนี้ ยิงกันไม่เรียกเลยอ่ะ ทำกันเกินไป ผมไปแลกชาร์จบัสเตอร์ก่อนแป๊บนึง ตายไป แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะไม่พูดเยอะด้วย เดี๋ยวนะทุกคนจะว่าไป แลกโดรนมาดูก็ไม่เสียหายอะไรนะ ไอ้นี่คมนะเนี่ย ประมาทไม่ได้นะ หลังอย่าตุ๋ยดิ โอ้โอ ตาค้างเลย โอเคครับทุกคนก็ก็ประมาณนี้นะ แต้มบวกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เล่นตามนี้ขึ้นแน่นอนครับ อ่า เมื่อกี้ห้าวไปหน่อยฮะ ก็ธรรมดาครับทุกคนโซโล่แต้มมันบวกน้อยนะ อ่า ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย